สวัสดียามเช้าๆครับ FC พี่น้องคนส่องป่าทุกผู้ทุกคน ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศและพี่น้อง พ้อกันคือเก่าพี่น้องกับคนส่องป่า พ้อกันวันที่ 28 สิงหาคมพี่น้อง เข้าป่าหาเก็บเห็ดหาล่าเห็ดคือเก่า แต่ยังบ่ฮู้สิหมานเห็ดหยังเด้อพี่น้องมื้อนี้ ต้องรอลุ้นนำกันกับคนส่องป่ากับยายเกด พี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกด พ้อกันเสาร์วันที่ 28 สิงหาคมปี 64 พี่น้อง เข้าป่าหาล่าเห็ดคือเก่าแต่เป็นเห็ดผึ้งทั่วไปเด้อพี่น้องมื้อนี้ กับยายเกดคนเดิมคือเก่า
สวัสดีค่ะมาลุ้นนำกันค่ะมื้อนี้เป็นเห็ดหยัง แต่ตอนนี้เผาแล้ว
ตอนแรกแห่งมันเป็นผึ้งแดงพี่น้องแดงข้าม
<laughs> มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นเปลี่ยนปลามื้อนี้อู้ขาตันดีเว้ย
เปลี่ยนปลาเด้อพี่น้องเปลี่ยนปลาจากปลาเห็ดปวก จากปลาย่างหน้ามาเป็นปลากอธรรมดาพี่น้อง เอาปวกตาบดอกนึงพี่น้อง รอบปลาข้างบนก็ยังปออยู่เห็ดปวก
โอ้คนหมานเนาะ เห็ดผงแดงมัน เขาเกลียเห็ดผงแดงคือ
ผึ้งแดงบ่ ที่แม่นเขาเคี่ยวเห็ดผึ้งแดงนี่ล่ะห้อยเคี่ยนี่
มื้อนั้นเฮาเก็บมันมีแตะกี้หน่อยเด้
เอารอตามปลากอข้างบนก็ส่งไปตามมันอยู่พี่น้อง ดูน้ำกันยาวๆคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอาผึ้งขาวผึ้งไข่ดอกนึง
เห็ดเผิงมองละดอกเว้ย
ดอกเดียวกับมันคือเก่า มันคือเห็ดปวกปานใดเด้อพี่น้องเห็ดผึ้งเห็ด ทั่วไป ถ้าเป็นเห็ดปวกนี่เก็บอย่างเดียวบ่ได้ย่าง ผึ้งขาลายดอกนึง
โอ้ย คือหาเห็ดปวกเนาะ
หาเห็ดปวกสองมือเนาะบ่ค่อยได้ย่างเลย
อุ่นไปเรื่อย
นั่นยายเกดดอกนึงงามแห้ง
ๆใช่
นั่นเด้
โอ้
เป็นผึ้งขาลายจุ่มงามๆพี่น้อง วันนี้แหละไปตำเห็ดปวกก็เป็นเด้ แต่ว่าห่างอยู่เนาะ <laughs> ขาลายอีกดอกนึง
โอ้
โอ้ยยายเกดเตะที่นี่
<laughs> แน่ไปบอกอยู่
อยู่ใต้ตอง
ใต้ต้องเว้ย
เอาดอกงามอยู่พี่น้องผึ้งขาลายส่งหมานอยู่มื้อนี้ อ้าวนี่อีกดอกนึง
อย่าหลีดีเลยติ
เห็ดปวกกับมันเห็ดผึ้งกับมันคือเก่า
อีกดอกนึง สองดอกคุณต้น <laughs> โอ้คนหมาน
สองดอก
เบิดคักวันนี้ แม่ไม่ดี
เนี่ยมันอยู่ใต้ตองเนาะบ่เห็นมันตี ฮะตัวนี้ แกงไหนอยู่บ่
แกงได้แยกตา
ใส่อีกตาหนึ่ง พอกันบรรยากาศครึมๆคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ครึมฟ้าครึมฝนแต่ก็ตกบ่หนักพี่น้องฝนปีนี้โอ้ยเงือดไหล ตกพ่อปานนั้นเอ้าพออีกแล้วพี่น้องผึ่งขาไล่คือเก่า ไปมากก็ส่งหมานแต่เสาคือเก่าล่ะพี่น้อง
ละ
นี่ก็ขาไล่
งานเบิด โอ้ย ลาจะมือสองมือเนาะ
สองมือไปลุยเห็ดปวกอยู่สองมือกลับมา เห็ดผึ่งก็ พอคือเก่าหมันคือเก่าพี่น้องนั่น
แบบนี้ละยายเจียนมามันเต็มตาเลย
เท่าบ่ตัวนั้นยังได้อยู่
บ่ ยังได้อยู่
เราลุ้นน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ หาตามป่ากอธรรมชาติข้างบนอีกดอกนึงถึงขาไล่
งามตัวล่ะ บอกให้เอามือนั่นสิคักอยู่เนาะ
เนาะ ถ้าคนบ่เก็บก่อนมองดอกบวบ
แม่น
ขาไล่บ่จะเกต
แม่น
ส่งหมานอยู่พี่น้องหมานผึ่งขาไล่ก็โอ้เคแล้ว
เอ ย
ที่พี่น้องที่สั่งเห็ดปวกก็รอกันเด้อพี่น้อง ออกบ่หลายปานใดเห็ดปวกก็ได้ นี่อีกสองดอก
มางามไว้เห็ด
คนส่องป่ากับยายเกดเห็ดขี้ลายบ่เก็บเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> สองมือผ่านมาเก็บเห็ดปวกงามๆพี่น้อง มื้อนี้พักยกเป็นเห็ดผึ่งขาลาย เอ้าหมานขึ้นมาแน่เลยพี่น้องย่างแป๊บหนึ่ง หาตามผมเคยได้เคยหมันล่ะพี่น้อง เอ้าอีกสองดอกบานเต็มที แต่ก็ยังโอเคอยู่
บาน บานแกงได้เด้อนี่
ยังแกงได้อยู่
แต่อีกตาหนึ่งดอกบาน
ขัดตุ่มขัดบาน
ว้าย
แน่ โอ้ย
เกือบ
มันยังเสาเนาะแน่แสงว่าท่านพ่อแน่บ่เห็น จุ่มหน่อยๆมัน สองตาคือเก่าละพี่น้องมันนี่ลุ้นน้ำกัน ตาเจ๊เกตหรือตาคนส่องป่าสิเต็มก่อนกัน <laughs> อ้าวนี่ผึ่งขาลายอีกดอกนึงจุ่มงามๆ
โอ้ งามตัวล่ะโอ้ยขาเป็นขา
ขา
พี่น้อง
รอปลาได้กับมันคือเก่าเนาะยายเกต
หมานละเนาะก้นหมาน
26 27นั่นเป็นปวกขาวปวกโพ่นปวกโพ่นดอกใหญ่ๆพี่น้อง28เป็นเห็ดผึ่งขาลายผึ่งร่วมทั่วไปมื้อนี้ อยู่น้ำกันยาวๆว่าสิเต็มตายายเกตบ่ เราตามผมที่เคยได้เคยหมันกะได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ตัวนี้ผึ้งแดงแดงข้ามเนาะยายเกด
แมนแมน
ดอกบานเต็มที
แกงใดคือกัน
ยังแกงได้อยู่ ดอกนั่งอัวบานแล้ว เอ้าขาลายจุ่มๆงามๆอีกดอกหนึ่ง
โอ้ยมึงนะ
เชื่อหน่อยมัน
เอา <laughs> พอแล้วก็เอา
อยู่ในทางเนาะ
สี่ดอกหนึ่งงามแฮะ
ไปอีกบ่ โอ้ขาเป็นขาเลยดอกนี่
ขาเป็นขาอีกแล้ว โอ้ยหาเบิ่งดีโอ้ยจะเป็นอยากดินเด้
อ้าวอีกสองจุ่มงามๆส่งมันอยู่เนาะเอาไปมา
หมานละเนาะคนหมานคนสีเสียไปแห่ตัว
โอ้เสือลายมือนี่ เสือลายทำงานหลายงานแล้วเด้อพี่น้องหมานหลายงานแล้วสองสามงานแล้ว ผึ้งขาวอีกดอกนึง
โอ้เสือมัน
มันก็ออกเรื่อยๆอยู่เนาะเห็ดเนาะ
เสือยังมีอยู่แสดงออก
ปานในฝนบ่ค่อยดีปานใด เนาะจูมงามแฮงเนาะลีดีคัก อุ้ยขาเป็นขาพี่น้องคุณ งามอีหลีผึ่งขาลาย ป้าจุ่มนี่มันคือคักแท้พี่น้อง
งามเด้อกัน
มันนักดอกมันจะล่มลง
แต่ว่าเสือก็หลายอยู่เด้
แต่บ่ท่อดอกนี่ดอกนี่สุดยอดเลยพวกนี้
โอ้มีคนเฝ้าเว้ยสิ
ไม่ถากหน่อย กินดีครับ เอาอีกดอกนึง ผึ้งขาลายบานเต็มที แต่ก็บ่ทันเถา ขยันเลาะขยันย่างก็ยังพอได้เก็บอยู่พี่น้องเห็ดผึ่งทั่วไปผึ่งขาลายผึ่งขาว ก็ยังหมานคือเก่าอยู่พี่น้อง ดอกนึงขาลายพี่น้องอยู่หกแห้ง โอ้ยจูมงามครับ โอ้ยจูมนี่คักแห้งพี่น้อง สองจูมมันตัวนี้ติดกัน
ใหญ่ขนาด
อุ้ย
เลยน้อง
เอ้าตาจะเกตเกือบเครื่องเลยพี่น้องเอาไปมา เป็นผึ่งขาลายเด้อพี่น้องรักๆเมื่อนี้ เอาส่งมันอยู่พี่น้อง เอาตัวนี้แดงข้ามพี่น้องบาน
แม่นี่ละมันค่อยแกงเสร็จ
แกงแสบเนาะ
ขา มันซ่อนขาเน่าอยู่ห่างเสร็จ
นั่งขาเน่า ดอกงามอยู่พี่น้องเห็ดผึ่งแดงข้ามแต่เสียอย่างเดียวขาหมักเน่า อีกจุ่มนึง
อ๋อบ่คือเห็ด
หมานแต่ขาลายมื้อนี้
บ่คือเห็ดปวกเนาะ
เนาะ หาเห็ดปวกก็อีกบ่โดนดอกพี่น้องที่เป็นปวกจิกปวกขอดอที่นี่ แดงข้ามสองดอก
เอ้ยยังแกงได้อยู่เด้อพี่น้อง
ออกบ่หลายที่คือปีเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ได้เก็บเรื่อยอยู่ บางปีมันสิออกเป็นหมู่เลยพี่น้องเห็ดผึ่งแดงข้ามนี่ หมู่ละเครื่องตาพุ่นล่ะ ขาไล่อีกดอกนึง
ยังนี่เด้เจ้าของบนแผะ
มีแนวแถะเนาะ
ตัวบ่ใหญ่ได้แต่อยู่เบิดมือ
กินเห็ดเบิดเป็นดอกตัวน้อยๆ อีกดอกนึงผึ่งขาไล่
นะ
หลักๆสิมันแต่ผึ่งขาไล่ล่ะพี่น้องมานี่ ผึ่งขาวผึ่งไข่ก็มีปลาปลายนิดหน่อย ผึ่งดำแถบบ่เห็นเนาะ
เออ แต่ว่าลงในหันที่นี่อยู่เลยเฮา
เนาะผึ่งดำกำลังเห็นสองดอกพี่น้องจุ่มงามๆ
จะออกจังไหนเนาะออกไปเรื่อยๆนี่
ออกคือกันกับฝนตกและฝนตกบ่จริง อีกสองดอกพี่น้องผึ่งดำ ดอกน้อยๆ
โอ้ยอีหยังกิน
เต็มตาบ่น้อพี่น้องมื้อนี้
เต็ม
กำลังได้เกิงตา ยังผึ่งขาลาย
เฮ็ดถึงคะล่ะ
โอ้จุ่มงามอยู่ตัวละ
ออกไปเรื่อยๆเนาะ
ออกไปเรื่อยๆ อ้าวสี่สองดอก
ดอกหนึ่ง โอ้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 ปาด
หมด
เร็วแต่ได้นี่
น้ำโอ้ยอันนั้น
นะคมเปล่า
หยาคมเปล่า พี่น้องหลังจากเก็บผึ่งขาลายผึ่งทั่วไปได้ประมาณหลายเติบอยู่พี่น้องก็หยุดถ่ายทำคลิป บางช็อตบางตอนก็บริถ่ายพี่น้อง เพื่อว่าสิ จงเวลาไปเก็บเห็ดปวก ไปตามบางเห็ดปวกที่เก็บหมู่เมื่อวานพี่น้องสรุปแล้วไปกับบ่เจอ กลับขึ้นมาป่าธรรมชาติข้างบนอีก ไปต่อขึ้นสิบ่ไหวดอกพี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเห็ดก็เริ่มลอยล้อละพี่น้องเห็ดปวกบ่เจอเลย เบิ่งยอดเห็ดที่ใดที่มันพี่น้องเป็นเห็ดผึ่งร่วมทั่วไปล่ะพี่น้อง ก็ถือว่ามันอยู่เกือบเต็มตาใจเกต หลักๆเป็นผึ่งขาลายเด้อพี่น้องผึ่งขาลาย ผึ่งขาวผึ่งไข่ก็มีปลาปลายตามเห็นในคลิป แต่ถ่ายมาบ่ได้ถ่ายพี่น้องว่าที่ไปถ่ายทำคลิปไปเห็ดปวก แต่สรุปแล้วไปหอดเห็ดปวกบ่มีจ้อย ว่ายไปเรียบร้อยพี่น้องเห็ดปวก อ๋อพี่น้องยังพอกันไหมพี่น้องยอดเห็ดที่ใดมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมมาละพี่น้อง สำหรับคลิปวันที่28สิงหาคมก็คือสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องพอกันคลิปใหม่มือใหม่ อยากสิเป็นเฮ็ดหยังละพี่น้องรอบต่อไป ก็ต้องรอลุ้นติดตามกับคนส่องป่าไปอีกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละพี่น้อง สวัสดีครับ